วันนี้หมอวังพาทุกท่านมาที่วัดยางใหญ่นครศรีธรรมราชครับ บรรยากาศแรกที่เราเข้ามาก็จะเห็นศิลปะที่เกี่ยวกับโนรานั่นเองครับ ที่วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างเลยให้คุณได้ไหว้แล้วก็ขอพรนั่นเองครับ และนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สะดุดตามากๆก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ดูสวยงามแล้วก็น่าเกรงขามมากๆด้วย ส่วนไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ต้องเป็นตาพลานบุญนั่นเองครับ ใครที่มีความศรัทธาตาพลานนะครับ หรือเป็นลูกหลานของสายโนราแล้วแล้วก็มาที่นี่ก็จะได้กราบไหว้ครูหมอตายายโนราด้วยนั่นเอง และอีกจุดหนึ่งที่วังรู้สึกว่าขนลุกมากๆเลยนั่นก็คือจุดที่มีการตั้งเซิร์ดโนราเอาไว้นั่นเองนะครับ ใครที่เป็นลูกหลานหรือมีความศรัทธาบอกเลยว่าถ้าได้มาไหว้ขอพรกับตาพลานก็ดีนะครับ หรือว่าครูหมอตายายนะครับ แล้วก็เซิร์ดมโนราที่นี่ขนลุกแน่นอนล่ะครับ